สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลจ้า เช้ามื้อนี้พี่น้อง เมนู <laughs> ง่ายๆจ้ะพี่น้องของแม่ค้าราตรีต้มปลานิลจ้าพี่น้อง ต้มปลานิล ซื้อปลามาล่ะพี่น้อง ผลสุดท้ายก็ตาย ลอยฟูน้ำองลง <laughs> ก็เลยได้เอามาต้มพี่น้อง ตายใหม่ๆนะพี่น้องบ่แม่นตายข้ามคืนนะจ๊ะก็เลยมา ทำต้มยำกินพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็เฮ็ดแบ่งไปเฮ็ดแปะไว้ถ้าเฮ็ดแปะซะ แล้วส่วนหนึ่งก็เลยส่วนหัวมันล่ะพี่น้อง เอามาต้มบัดนี้ มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ข้าวเช้า 5 โมงพี่น้อง5 โมงเช้าได้กินข้าวเช้า ต้มปลานิลร้อนๆน่ะ เอา ต้มปลานิลคือบ่มีเนื้อเนาะบัดนี้ <laughs> เนื้อบ่มีพี่น้อง มีแต่หัวมัน จ้ำแจ่วใส่พี่น้อง คำใหญ่ๆ อีสานบ้านเรา ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วปิ๊ๆ สะใจ สุดคำเขาจ้ำแจ่ว คันจ้ำแจ่วมีแฮงโลดพี่น้อง แซ่บโลด ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วคัก เนื้อก็มีจักหน่อยอยู่พี่น้อง คัก ติดคอติดหัว มันสิมีก้างแหน่พี่น้อง หยังกะจ้อน พี่น้อง หิวพี่น้อง กินแบบผู้ดีบ่เป็นเด้อ แม่ค้าหิวข้าวเลยตอนนี้ บ่มีเวลาสิมานั่งกินแบบละเอียดละอองดอกพี่น้อง แม่ค้าแล่นตำหน้าตำหลัง กินข้าวก็เลยกินฟ้าวๆ เฮ้ยพี่น้อง เป็นแม่ค้านี่บ่มีเวลา สังเกตเบิ่งพี่น้อง แทบทุกร้านล่ะ เขาไปเอาของส่ง อยู่ร้านขายของส่งนี่แฮ่งคักพี่น้อง คันฮู้ว่ามันทรมานจั่งซี้พี่น้อง บ่มีเวลาแบบนี้ ข้อยบ่เลือกดอกสายนี่ แล่นตำหน้าตำหลัง คันผู้มักอิสระ บ่มักอยู่กับบ้านนั่น เป็นแม่ค้าบ่ได้พี่น้อง เป็นแม่ค้าบ่ได้ดอก เพราะว่ามันเป็นแม่ค้าขายของชำนี่มันไปไสบ่ได้พี่น้อง ไปได้ก็แค่ปิดร้านไปเอาของ ฟ้าวไปฟ้าวมา พี่น้องมาหาก็บ่มีเวลาได้นั่งคุยนั่งเว้านำดอก เป็นตาพี่น้องซัง เป็นตาหมู่พวกซัง เป็นบ่มีเวลา เป็นบ่มีเวลาต้อนรับผู้ใดพี่น้อง อันนี้เว้าเรื่องร้านผู้เจ้าของเป็นแบบนั้นพี่น้อง ร้านอื่นเพิ่นมีลูกน้องมีหยังซี้เนาะ เพิ่นก็สิพอมีเวลา แต่ว่าไปเห็นแล้วร้านขายของส่งน่ะ เขาเจ้าบ่มีเวลาดอกพี่น้อง มีลูกน้องเขาเจ้าก็บ่มีเวลา ไปเบิ่งแล้ว มันลำบาก บ่ได้มีเวลาแนมเบิ่งผู้ใดพี่น้อง แนมเบิ่งแต่ของ วุ่นวายอยู่กับขายสิ่งขายของเบิดมื้อ อ่ะ โอเคพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปของราตรี ชาแนลพี่น้อง <laughs> ลูกค้าเขา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกับช่อง ราตรี ชาแนล ในด้วยจ้าพี่น้อง <laughs> คำเขาเต็มปาก โอเค ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ